สวัสดีค่ะ บ้านนี้มีเรื่องเล่า วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีในเรื่องทางผีผ่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าน็อต เขามีอาชีพเป็นสถาปนิก น็อตตั้งใจเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เพราะว่าเพื่อนมีญาติอยู่ที่นั่น เขาเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนทั้งกลุ่ม และการเดินทางในครั้งนี้ทำให้เขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญ ที่ทำให้เขาลืมไม่ลงเลยทีเดียว เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นน็อตกับเพื่อนๆเดินทางไปถึงที่อุตรดิตถ์บ้านเพื่อน เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว เขากับเพื่อนๆก็คุยกันว่าวันนี้คงไปเที่ยวไหนไม่ทันแล้ว จึงตัดสินใจที่จะไปหาที่หลับที่นอนกัน ด้วยความที่ไม่อยากจะนอนโรงแรมกัน เพื่อนของเขาที่มีญาติอยู่ที่อุตรดิตถ์ จึงได้เสนอว่ามีบ้านของญาติที่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้ว ตอนนี้ปล่อยว่างอยู่ มันเป็นบ้านไม้สองชั้นเหมือนกับบ้านต่างจังหวัดทั่วไป มีการยกใต้ถุนบ้านเอาไว้ พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านหลังนั้น และก็เข้าไปจัดแจงเก็บข้าวของไว้ในบ้าน หลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็น เขากับเพื่อนๆจึงได้ลงมากินข้าวกัน ด้วยความที่ปกติแล้วที่ต่างจังหวัดนั้น พอถึงเวลาพลบค่ำ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะแยกย้ายกันไปนอน แต่น็อตกับเพื่อนๆเป็นคนที่นอนค่อนข้างดึกกันอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยชิน แต่ก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนัก พวกเขาจึงตัดสินใจพากันขึ้นบ้านเพื่อไปนอน แต่ยังไม่ทันที่จะขึ้นไปนอน พ่อของเพื่อนที่มาส่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า กลางคืนถ้าได้ยินเสียงคนเดินแล้วก็ อย่าออกมานะ เพราะมันเป็นทางผีผ่าน เขากับเพื่อนๆในกลุ่มต่างก็ตกใจกับคำเตือนของพ่อเพื่อน แต่ด้วยความที่เขากับเพื่อนเป็นคนสมัยใหม่ จึงไม่ค่อยเชื่อกับคำเตือนของพ่อมากนัก พูดเสร็จพ่อเพื่อนก็บอกว่า ขอตัวกลับก่อนนะ กลัวผีจะโผล่มาถ้าดึกกว่านี้ เขารู้สึกแปลกใจกับคำพูดนั้น แต่ก็ไม่ได้เชื่ออะไรมาก คิดว่าท่านคงพูดเล่น คืนนั้นน็อตกับเพื่อนๆเข้านอน และพยายามข่มตาให้หลับ แต่ทั้งเขาและเพื่อนก็นอนไม่หลับ ทั้งหมดจึงลุกขึ้นมาตั้งวงกินเหล้ากัน สักพักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา พร้อมกับพูดว่า เกรงใจเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ ถ้าจะทำอะไร เป็นเสียงเพื่อนที่เป็นญาติเจ้าของบ้านโทรเข้ามา ตัวเขาก็งงว่าทำไมเพื่อนถึงรู้ นั่งกันสักพัก ทุกคนก็เก็บเครื่องดื่มทุกอย่างแล้วก็พากันเข้านอน ตอนนั้นน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มได้ มันเป็นอะไรที่เงียบมาก ไม่เหมือนกับชีวิตในกรุงเทพเลย ตอนนั้นเขาได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ข้างนอกดังขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงของคนเดินอยู่บริเวณหน้าบ้าน มันเป็นเสียงของคนใส่รองเท้าแตะเดินย่ำอยู่ตรงหญ้าหน้าบ้าน พอเขาได้ยินแบบนั้นก็หันไปหาเพื่อนคนอื่นๆ และพูดว่า ได้ยินไหมเสียงผีผ่าน เพื่อนเขาก็ดุว่าพูดอะไรให้ระวังหน่อย น่าจะเป็นคนเดินอยู่ข้างนอกมากกว่า เขาไม่เชื่อสิ่งที่เพื่อนพูด จึงบอกว่า งั้นเราออกไปแอบดูตรงระเบียงกันว่าใครกันแน่ที่มาเดิน เขากับเพื่อนๆจึงค่อยๆเปิดกลอนประตูและแง้มออกอย่างช้าๆ สิ่งที่เห็นคือร่างของคนกำลังเดินอยู่ ใส่รองเท้าแตะและกางเกงขาสั้น เดินอยู่ตรงบริเวณข้างล่าง เขากับเพื่อนต่างก็สบายใจที่เห็นเป็นคนไม่ใช่ผี แต่แล้วสักพักก็มีคนอื่นๆเริ่มเดินตามมา เดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คนเยอะจนเขาคิดว่าข้างนอกใกล้ๆนี้มีงานอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆถึงมีคนมาเดินเยอะขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ เขาจึงปิดประตูแล้วเข้านอน เวลาผ่านไปประมาณเกือบเที่ยงคืน เขากับเพื่อนคนอื่นๆก็ยังคงนอนไม่หลับ ได้แต่นอนคุยกันว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกันบ้าง พอกำลังพูดถึงคนที่เดินอยู่ข้างนอก อยู่ๆก็มีเสียงของคนเดินดังขึ้นมาอีก เป็นเสียงคนเดินด้วยรองเท้าแตะ เดินเหยียบหญ้าอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ด้วยความสงสัยว่ามันไม่น่าจะมีคนเดินแล้ว เพราะตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว เขาจึงค่อยๆแง้มประตูระเบียงออกไปดูอีก แต่ครั้งนี้เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะสิ่งที่เห็นนั้นคือ ร่างเงาดำนับสิบร่าง ค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ แล้วเดินหายเข้าไปในความมืด พอเขากับเพื่อนเห็นแบบนั้น ก็รู้ทันทีว่า เรื่องที่พ่อเพื่อนพูดนั้นเป็นเรื่องจริง วันถัดมาเขาได้เล่าให้พ่อเพื่อนฟังเกี่ยวกับเรื่องที่เจอนี้ พ่อเพื่อนก็บอกว่า เขาได้เตือนแล้วว่าเส้นทางนั้นมันเป็นเส้นทางผีผ่าน จะมีวิญญาณเดินผ่านอยู่ทุกวัน และที่สำคัญเมื่อคืนเป็นวันพระด้วยทำให้มีวิญญาณออกมาเดินเยอะเป็นพิเศษ และนั่นก็เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่คุณน็อตได้เล่าเอาไว้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบเรื่องเล่าแนวหลอนๆแนวลึกลับสยองขวัญ ก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ